สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV เคเบิลจันทบุรี ประจำวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2557 เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ค่ะ ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินำกฐินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงค่ะ เมื่อบ่ายวันนี้ที่วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2557 โดยพลอากาศเอกธเรศ บุญศรีประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำผ้ากฐินพระราชทานประจำปี 2557 ถวายพระสงฆ์จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส โดยมีพระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์รับผ้ากฐินพระราชทานในครั้งนี้พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและคณะผู้บริหารพนักงานบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนร่วมกันถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงจากนั้นพระภิกษุสงฆ์ได้ร่วมประกอบพิธีสวดมนต์อาราธนาศีลบารมีคุณพระรัตนตรัยพร้อมร่วมกันถวายผ้ากฐินและเครื่องบริวารองค์กฐินส่วนรายได้ในการร่วมบริจาคของงานทอดกฐินสามัคคีนั้นเพื่อถวายเป็นจตุปัจจัยร่วมสมทบทุนดำเนินการก่อสร้างต่อเติมอาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติในหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษาและปัจจัยส่วนหนึ่งจะนำมาใช้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในทุกด้านเพื่อสร้างสังคมให้เป็นสังคมที่น่าอยู่ด้วยความเมตตาที่มีแต่การให้และเอื้ออาทรต่อกันซึ่งมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาสมทบเป็นเงินกว่า 3,772,230 บาท 25 สตางค์